หนุ่มกรรชัยลั่นอยากกินปู งงโดนฟ้องหมิ่นยันไม่ปล่อยผ่านจ่อดำเนินคดีกลับถ้าไม่ผิด หนุ่มกรรชัยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ปูมัณฑนาเข้าแจ้งความหนุ่มกรรชัยข้อหาหมิ่นประมาทหลังทนายออกรายการดังใส่ความอ้างให้ด่าคนออกสื่อโดยกล่าวว่าอยากกินปู เป็นคนชอบอาหารทะเลอยู่แล้ว อย่าคิดกันเยอะกินแถวทองหล่อก็ดีนะ หนุ่มกรรชัยยอมรับว่างงอยู่เหมือนกัน ปูมัณฑนาแจ้งความแต่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณปู แต่ต้องบอกด้วยว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมันไม่น่าจะเป็นไปได้ ผมจะไปสนับสนุนหมิ่นประมาท เท่าที่ผมทราบมาเหมือนกับว่าผมใช้คำว่าโบ๊ะบะ ผมยืนอยู่ข้างคุณปูด้วยซ้ำ ผมถามทนายแก้วในรายการว่าแก้วมันมีคุณบอกว่าคุณไม่เอาเงินไปคืนเขาทั้งหมด หลังจากนั้นผมก็บอกว่าคุณเป็นทนายความไม่โบ๊ะบะเลย ถามว่าผิดตรงไหน ถ้าเกิดว่าผมจะผิดในการตั้งคำถามในฐานะที่ผมเป็นสื่อว่าทำไมคุณถึงไปใช้เขาว่าข้อเท็จจริงเกิดอะไรขึ้น ถึงเวลาตอบเสร็จปุ๊บกลายเป็นถูกแจ้งความ ผมว่ามันไม่แฟร์กับสื่อ แต่สุดท้ายถ้ามันถูกพิสูจน์ไปแล้วว่าผมไม่ได้หมิ่นประมาท เรื่องนี้ผมก็ไม่ปล่อยผ่าน ผมจะใจดีกับคนที่คนที่มีเหตุผล แต่ถ้าคุณไม่มีเหตุและผล ผมไม่ใจดีด้วยนะครับ ผมก็ต้องดำเนินคดีกลับเช่นกันในข้อหาที่คุณแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา คุณไปเปิดข้อกฎหมายดูดีๆ หรือไปถามทางทนายของคุณดู ต้องเข้าใจอย่างนะครับว่าในบางครั้งคุณจะได้รับการปรึกษามาจากใครก็ไม่ทราบ แต่เวลาติดคุกทนายไม่ได้ติดด้วย ตัวความต่างหากที่ติด เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรคิดให้ดีๆ